Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาเจอกันนะครับกับการติดตั้งจอ Android หรือว่าติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์แต่อย่างใด แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่กันครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยเรานะครับจะมาทำการลอง ดี ไอ วาย การติดตั้งฟิล์มด้วยตนเองนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากบริษัทฟิล์มนะครับ X-Cool ฟิล์มคุณภาพตัวนี้นั่นเอง ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการติดตั้งตัวฟิล์มนะครับเข้ากับกระจกของห้องนี้ เป็นฟิล์มที่ติดตั้งภายในบ้านนั่นเอง ซึ่งฟิล์มที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับเป็นตัว Nano Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสำหรับทาง X-Cool นะครับมีคอนเซปต์ในการติดฟิล์มอยู่ สี่ ขั้นตอนที่ง่ายดายนั่นเองสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับก็คือการวัดนั่นเอง ขั้นตอนที่สองคือการกรีด ขั้นตอนที่สามคือการรีด และขั้นตอนที่สี่คือการแปะนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับ สี่ ขั้นตอนที่ง่ายดายนี้นะครับ ทุกท่านสามารถทำได้เองที่บ้านของทุกท่านเลย ติดตามในคลิปวิดีโอของเราให้ดีนะครับ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตการติดตั้งตัวฟิล์มในบ้านเนี่ยแบบละเอียดละเอียดเลยครับ ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับผม แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำการติดฟิล์มนะครับ หรือว่าวัดในส่วนของกระจกเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับสำหรับบ้านเนี่ยนะครับ ที่จะมีสิ่งหนึ่งนะฮะ ก็คือนี่เลย มุ้งลวดนั่นเองครับสำหรับตัวมุ้งลวดเนี่ยนะครับ วิธีการถอดมุ้งลวดเนี่ย ที่ใต้ของมุ้งลวดเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของตัวล้อครับ อ่า จะเป็นตัวล้อแบบนี้นะฮะ ซึ่งเรานะครับจะทำการนะฮะใช้ตัวไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ตัวไขควงที่เป็นหัวแบนเนี่ยงัดตัวล้อนะครับขึ้นมาแล้วก็ทำการยกตัวนี้ ซึ่งสำหรับในมุ้งลวดตัวนี้นะครับ จะมีตัวล้ออยู่สองจุดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองงัดออกกัน โอเคฝั่งนี้ พอเสร็จแล้วนะครับผม เวลาเราถอดมุ้งลวดออกมาเนี่ย ก็จะมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปวัดตัวกระจกตัวนี้กับตัวฟิล์มที่เราตัดมากันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผม ซึ่งสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดฟิล์มเนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่ชิ้นเลยนะครับสำหรับในชิ้นแรกเลยนะครับ บอกเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆ นั่นก็คือตัวคัตเตอร์นั่นเอง ก็ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับการที่เราต้องใช้คัตเตอร์ในการกรีดฟิล์มนะครับ หรือว่าในการวัดฟิล์มต่างๆเนี่ย ตัวใบมีดเนี่ยต้องคมมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นการกรีดแบบครั้งเดียวแล้วก็ขาดเลยสำหรับในส่วนต่อมานะครับ เป็นใบมีดโกนตัวนี้ เราจะใช้ใบมีดโกนตัวนี้เนี่ยในการทำความสะอาดกระจกนะครับ เมื่อเราทำการฉีดตัวน้ำยาไปแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตัวมีดตัวนี้นะฮะขูดแล้วก็เอาพวกเศษฝุ่นออกนั่นเอง และในส่วนต่อมาเลยนะครับ ก็จะมีนี่ฮะเป็นการ์ดนะครับ หรือว่าบัตร ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ เราใช้บัตรพวกนี้เนี่ยในการรีดอากาศออกจากตัวฟิล์มเมื่อเราติดแล้วนั่นเอง และสำหรับตัวน้ำยาที่ผมบอกไปนะครับ เราก็จะทำการเอานะฮะในส่วนของตัวจอร์นสันตัวนี้นะครับ เป็นสบู่เนี่ย แล้วก็ใส่ไปในในส่วนของตัวฟอกกี้นะครับ ผสมกับน้ำ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นเอ่อน้ำยาในการเช็ดกระจกด้วย แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาในการเอ่อติดฟิล์มด้วย เพราะว่าจะไม่ทำการละลายในส่วนของตัวกาวนั่นเองครับ นี่เลยครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้เลย นั่นก็คือตัวกระดาษทิชชู่นั่นเอง เพื่อใช้ในการซับในส่วนของตัวน้ำยานะครับ แล้วก็ในการเช็ดกระจกด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับในขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็คือการทำความสะอาดตัวกระจกนั่นเอง ก็มีนี่นะครับ ใบมีดโกนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำยาที่เรา มันก็คือน้ำเปล่านะครับ ที่เราผสมกับตัวจอร์นสันนั่นเองในอัตราส่วนที่เรียกได้ว่าจอร์นสันเนี่ยก็คือหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในยี่สิบนั่นเองครับ พอเป็นฟองบ้างนะฮะเล็กน้อยอ่ะเราก็ฉีดไปเลยฮะ ฉีดให้แบบทั่วๆเลยนะครับ แบบฟุ้งๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวมีดโกนตัวนี้นะครับ ขูดเอาพวกฝุ่นออกนั่นเองครับ ค่อยๆขูดไปเลยฮะเรื่อยๆ ทำอย่างนี้นะครับ กับกระจกทั้งบานนะครับ แล้วก็เช็ดออกด้วยกระดาษทิชชู่นั่นเอง ครับผม แล้วก็สำหรับในขั้นตอนต่อมาเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเช็ดกระจกแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูที่ตัวฟิล์มกันนะครับ ก็ต้องอธิบายกันนะฮะว่าสำหรับตัวฟิล์มเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งนั่นเอง เป็นฝั่งใสนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นเหมือนเป็นประหลอด หรือว่าฝั่งที่เป็นแบบตัวมืดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าวิธีดูฟิล์มหรือว่าฝั่งที่เราต้องติดเนี่ยเป็นยังไงอ่า อ่าโอเคครับผมสำหรับในตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งใส และฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่ง มืดนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ด้านนี้นะครับ ด้านของฝั่งมืดตัวนี้เนี่ยแปะไปบนตัวกระจกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการวัดกันนะครับว่าเราจะต้องตัดประมาณไหน แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมสำหรับในขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็คือการที่เราจะมาทำการวัดตัวฟิล์มนั่นเอง ก็เตรียมในส่วนของน้ำยาตัวนี้นะครับ ฉีดไปเต็มๆบนตัวกระจกเลย ฟุ้งๆเลยนะฮะ และในส่วนต่อมาครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้นั่นเอง หลังจากที่เราได้วัดแล้วนะครับ ว่าฟิล์มฝั่งไหนคือฝั่งที่ต้องติดเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งดำนะครับฝั่งดำจะเป็นฝั่งข้างนอก และฝั่งใสจะเป็นฝั่งข้างในนี้ โอเคครับผม แต่ก็บอกก่อนนะครับว่าอย่าอย่าเพิ่งแกะตัวฟิล์มออกมานะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ขั้นตอนวัด อ่ะ ต่อมานะครับ ฉีดตัวน้ำยาไปบนฟิล์มฝั่งใสได้เลยฮะ นี่ครับ ฉีดแบบ ทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับ แล้วก็ย้ำไปบนกระจกสักหน่อย หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการวัดนะครับ แล้วก็ทาบนั่นเอง นี่นะครับเราก็ทำการชิดนะฮะในฝั่งซ้ายมือนี้นั่นเอง และฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นแบบเกยขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการวัดนะครับ แล้วก็ทำการตัดจิกเอาไว้นั่นเองฮะ นี่ครับดูทั้งแผ่นเลย ในขอบนี้เนี่ยเราก็จะทำแบบให้มันพอพอสนิทไว้บ้างนะครับ แบบนี้ ส่วนในฝั่งข้างบนเนี่ยเราก็ทำให้มันชิดด้านบนเลยนะครับเนี่ยฮะ ชิดสนิทด้านบนอย่างนี้เลย แล้วก็ในส่วนของข้างล่างเนี่ยเหมือนเดิมครับ เราจะทำการชิดฝั่งหนึ่งและเว้นฝั่งหนึ่ง ซึ่งข้างล่างนี้จะเป็นฝั่งที่เกยนะครับ เราจะทำการวัดและทำการตัดตรงนี้นั่นเองฮะ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เราก็จะทำการเอาคัตเตอร์นะครับ จิกกับตรงขอบไว้ ซึ่งไม่ต้องตัดยาวๆนะฮะ เราตัดแค่เป็นจิกไว้ในลักษณะ เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่า จะมีแบบเปิดมานิดนึงนะครับ ให้มันพอดีเอาไว้เนี่ยฮะฉีกนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการจิกด้านมุมข้างล่างนะครับ นี่ฮะ มุมข้างล่างก็จะแบบเกยมาอย่างนี้ ก็จิกให้พอดีกับตัวกระจกนะครับ ปึ๊บ รวมไปถึงด้านล่างเลยนะครับ อ่า เกยเข้ามา เกยออกไปนิดหน่อยนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนี่ ก็จิกเอาไว้เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะทำการนำตัวฟิล์มแผ่นนี้นะครับ ไปตัดอย่างละเอียดอีกทีนึงนั่นเอง ซึ่งไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะไปตัดตัวฟิล์มตัวนี้ต่อยังไงกัน อ่า ดึงออกมาเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการวัดแล้ว แล้วก็จิกตัวฟิล์มไปแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเรานะครับทำการวัดอัตราส่วนที่พอดีของตัวกระจกตัวนี้ไว้แล้ว นี่ครับ มาดูข้างล่างนี้เลย นี่คือตัวฟิล์มที่เราทำการวัดไว้นะครับ นี่คือมุมบนขวาเมื่อกี้นี้ และในส่วนของตรงนั้นนะครับ ก็คือมุม อ่า มุมล่างและมุมขอบนั่นเอง ฝั่งนู้นก็จะเป็นมุมขอบล่างนะครับ ซึ่งสำหรับทุกท่านเนี่ยจะสังเกตได้นะครับ ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะมีในส่วนของพื้นกระจกแบบนี้ แต่ว่าทุกท่านเนี่ยจะสามารถไปกรีดตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ กับพื้นอะไรก็ได้ อันนี้เราแค่แบบว่ามาสาธิตให้ทุกท่านได้ดูกัน ในส่วนต่อมานะครับ เราก็จะมีไม้บรรทัดอย่างนี้นะฮะ ยาวเป็น เอ่อ เป็นเมตรเลย หนึ่งเมตรเลยนะครับ วิธีการนะครับ เราจะทำการทาบตัวฟิล์มนะฮะ มุมที่เราทำการจิกไว้ อ่ะ ลองไปดูที่มุมนั้นหน่อยครับ มุมที่จิกไว้เป็นไงนะฮะ นี่ อ๋อ โอเคครับ และในส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่ มุมที่เราจิกไว้จะเป็นอย่างนี้ เราก็ทำให้มันพอดีเลยนะครับ แบบนี้ กึบ ฝั่งนู้นพอดีนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย คัตเตอร์มาเลยครับ บอกได้เลยว่าใบมีดเนี่ย เวลาเรากรีดหนึ่งครั้งนะครับ เราไม่ควรจะกรีดเกินสองครั้งนั่นเอง เพราะว่าใบเมื่อใบมีดเนี่ยจะต้องคมตลอดเวลานั่นเองครับ อ่ะ ในส่วนต่อมาเลยดีกว่าครับ สำหรับในส่วนต่อมาเนี่ยคือการกรีดฟิล์มนั่นเอง เราต้องกรีดให้ขีด อ่ะ ให้ขาดนะครับ ภายในทีเดียวนั่นเอง อ่ะ เริ่มจากฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ต้องกดให้แน่นนะฮะ ฟึบ ผมจิกปั๊บนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลากยาวครับ ชิดกับไม้บรรทัดเลย ปึ๊บ นี่ครับ เราสามารถดึงฟิล์มออกมา แบบนี้ได้เลยนะฮะ ยาวๆไปจนฝั่งนู้นเลย ครับผมหลังจากที่เราทำการตัดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ขนาดที่พอดีนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการ แกะตัวฟิล์มนะครับ แล้วก็ให้เหลือแต่ตัวฟิล์มนั่นเอง เอาด้านใสทิ้งไปนั่นเองครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยสำหรับท่านไหนเนี่ยก็อาจจะมีเทคนิคนะครับในการกัดฟิล์มหรือว่าในการ แกะฟิล์มที่ง่ายกว่านี้นะครับ ก็ลองดูกันได้ นี่ครับ ก็จะ นี่ฮะเป็นสีขาวแบบนี้ เราก็จะเอาด้านใสออกนะครับ ครับผมแล้วตอนที่เรากำลังเอาออกเนี่ยนะครับ ก็ฉีดไปด้วยเลย ฉีดน้ำยาไปด้วยนะครับ เอาแบบชุ่มๆเลยนะฮะ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ฉีดไปที่กระจกต่อเลยครับ อันนี้ต้องชุ่มกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการเลื่อนฟิล์มอีกหลายครั้งเลย และทำการแปะได้เลยครับ ในตอนนี้นะครับ ก็เหลือแค่ตัวเนื้อฟิล์มแล้ว ตัวด้านใสๆเนี่ยก็เอาทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองกะมุมดูนะฮะนี่ สนิทกับฝั่งนี้นะครับ ในฝั่งนี้ก็จะสนิทกับฝั่งนี้ เรายังสามารถเลื่อนฟิล์มได้ใช่ไหมครับนี่อ่ะลองดูกันเนี่ย สามารถเลื่อนให้แบบ พอดีตามที่ต้องการได้นะครับ และหลังจากขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวน้ำยาเนี่ยอยู่ในตัวฟิล์มและกระจกนะครับ เราต้องทำการใช้ตัวการ์ดนะฮะ และทิชชู่ในการไล่ตัวน้ำยาพวกนี้ออกนั่นเองครับ โอเคครับผมสำหรับขั้นตอนการไล่ตัวฟองอากาศหรือว่าไล่ตัวน้ำยาออกจากฟิล์มนะครับ ก็เตรียมนะครับในส่วนของตัวบัตรแบบนี้บัตรเครดิตหรือว่าบัตรอะไรก็ได้นะครับห่อกับ เนี่ยทิชชู่แบบนี้เลย แล้วเราจะทำการรีดนะครับตัว ฟิล์มตัวนี้ เราทำการรีดจากตัวข้างบนก่อนนะครับ รีดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้แล้วแต่เลย จะสังเกตได้นะครับว่ามีตัวฟองหรือว่ามีตัวน้ำเนี่ยไล่ออกมาด้วย ไล่จนออกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ซับด้วยทิชชู่ที่อยู่ที่ ตัวการ์ดตัวนี้เลย ซึ่งเราจะทำแบบนี้นะครับกับตัวกระจกทั้งบานเลย และทำการรีดซ้ำเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีน้ำหรือว่าให้มีน้ำน้อยที่สุดนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการนะครับติดตัวฟิล์มในอาคารนะครับเป็นนาโนเซรามิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดตั้งที่กระจกบานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าสำหรับการติดฟิล์มด้วยตัวเองนะครับก็ไม่ได้ยากมากเลยก็มีอุปกรณ์ที่ทุกท่านเนี่ยสามารถหาได้ทั่วไปในบ้านของทุกท่านได้เลยละครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะติดฟิล์มนะครับของตัว X-KOOL ด้วยตัวเองแบบในคลิปนี้เลยเนี่ยก็สามารถนะครับวัดในส่วนของกระจกหรือว่าประตูที่เป็นกระจกเนี่ยแล้วก็ส่งมาให้ทางทีมงานของทาง X-KOOL ได้เดี๋ยวทางเรานะครับจะทำการตัดตัวฟิล์มเนี่ยแบบพอดีกับตัวกระจก ของบ้านทุกท่านและส่งไปให้ทุกท่านได้ติดตั้งได้ด้วยตนเองตามคลิปแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวฟิล์มเซรามิกนะครับหรือว่าฟิล์มที่เป็นฟิล์มปรอทจากทาง X-Cool เนี่ยก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับตัวฟิล์มหรือว่าสนใจอยากจะติดต่อตัวซื้อตัวฟิล์มเนี่ยก็สามารถส่งนะครับข้อมูลของตัวกระจกนะครับขนาดของตัวกระจกอัตราส่วนต่างๆเนี่ยมาที่ ไอ ดี ไลน์ ของเราได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ S I P O N E นั่นเองครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอการ ดี ไอ วาย นะครับการติดฟิล์มด้วยตนเองแบบในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสาธิตการติดฟิล์ม ดี ไอ วาย ด้วยตนเองนะครับจากทางพวกเรา พี วัน นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับการติดตั้งตัวฟิล์ม ดี ไอ วาย ด้วยตนเอง จาก X-Cool ฟิล์มคุณภาพในวันนี้แหละครับบ๊ายบายครับ